สวัสดีนะคะ คลิปนี้ลี่จะพูดน้อยที่สุดนะ เป็นคลิปที่เราจะมาเปิดไพ่เซียมซีของแต่ละคนกัน เป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้งหมดนะคะ สาม กองด้วยกัน ซึ่งทุกคนทำจิตนิ่งๆนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ลี่เปิดลี่จะ ไม่พูดอะไรนะคะ ให้ให้เป็นเสียงหรือการที่เสียงจากการสับไพ่แล้วก็ เอ่อเป็นการที่ทุกคนน่ะอ่านข้อความของตัวเอง โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการเปิดไพ่ทั้งสามกองค่ะ ใครที่ชอบนะคะก็ มา เหมือนกับเราเซียมซีรายวันได้ เออ เซียมซีรายวันได้ แต่ลิก็จะเปิดสลับสลับกันไปนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ คิดว่าข้อความเหล่านี้เนี่ยอาจจะสื่อในช่วงชีวิตหรือจังหวะของคุณตอนนี้นะคะ เหมือนเป็นการบอกเล่าว่าช่วงนี้เป็นทิศทางหรือแนวทางที่เราควรจะไปยังไงต่อในชีวิตนะคะ โอเคเนาะ ก็ไปละค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ